กู้ภัยมูลนิธิสัจจะพุทธิธรรมแห่งประเทศไทยกบินทร์บุรีได้รับแจ้งจากนายธีรพงษ์แสวงดีอายุ 46 ปีว่าพบจระเข้นอนหลับอยู่ข้างรั้วด้านนอกหลังจากที่ได้เดินเข้าไปดูใกล้ๆพบจระเข้ตัวนี้ได้เดินเลาะตามรั้วไปหยุดที่แอ่งน้ำเล็กๆข้างรั้วก่อนที่จะเดินหลบเข้าหายไปในป่าโดยเมื่อปีที่ผ่านมาก็ได้ยินเสียงครางของจระเข้มาโดยตลอด จากการเข้าตรวจสอบที่บ้านนงเย็นหมู่ที่ 11 ตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีซึ่งอยู่ติดกับถนนสาย 304 พบว่าบริเวณป่าข้างรั้วเป็นป่ารกทึบมีต้นไม้และหญ้าสูงประมาณ 1-2 เมตรมีพื้นที่ประมาณ 5 ไร่ภายในป่าก็ยังมีแอ่งน้ำขนาดเล็กอยู่โดยรั้วเป็นลักษณะเป็นรั้วลวดหรือตาข่ายยึดติดกับเสาเหล็กปูนเป็นแนวทำให้จระเข้ตัวดังกล่าวไม่สามารถเข้ามาข้างในได้บริเวณหญ้าข้างรั้วมีการทำรังนอนไว้หลายรังจากการสังเกตพบว่ามีรอยทางเดินของจระเข้จนหญ้าแห้งตายตลอดแนวทางเดินซึ่งคาดว่าน่าจะอยู่มานานแล้ว ต่อมาทางประมงจังหวัดปราจีนบุรีพร้อมประมงกบินทร์บุรีนายกเทศบาลเมืองเก่าเจ้าหน้าที่ชุดไกลทองจากเขื่อนนฤบดินทร์จินดาพร้อมกู้ภัยได้ลงพื้นที่กันอีกครั้งเพื่อตรวจพื้นที่และวางแผนจับจระเข้ตัวดังกล่าวโดยมีการใช้โดรนจับความร้อนร่วมค้นหาพร้อมกำลังเดินเท้ากระทั่งพบจระเข้อยู่แอ่งน้ำข้างรั้วห่างจากจุดที่พบครั้งแรกประมาณ 30 เมตรโดยพบว่าเป็นจระเข้เพศเมียอายุ 2 ปีทางเจ้าหน้าที่ประมงได้นำไปดูแลที่ศูนย์ประมงน้ำจืดอำเภอกบินทร์บุรีซึ่งเมื่อแข็งแรงดีแล้วก็จะได้ไปปล่อยสู่ธรรมชาติที่บึงบรเพชรจังหวัดนครสวรรค์ต่อไป อลงกรณ์ คุณกิติมานนท์รายงาน นายณรงค์พลคิดอ่านในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายบูรณาการร่วมกับตำรวจสภ.แม่สายทหารชก.ทัพเจ้าตากตชด.327 สมาชิกอส.และเจ้าหน้าที่กู้ภัย ร่วมประชุมวางแผนมาตรการออกตรวจจัดระเบียบสังคมเพื่อป้องกันการมั่วสุมของเยาวชนเด็กแว้นแต่งรถซิ่งท่อไอเสียเสียงดัง ทั้งรถจักรยานยนต์และรถยนต์กระบะที่สร้างปัญหารบกวนในเวลาค่ำคืนให้แก่พี่น้องประชาชน โดยการปฏิบัติสามารถควบคุมตัวเยาวชนได้7คนพร้อมรถจักรยานยนต์3คันปืนบีบีกัน1กระบอกน้ำกระท่อม2ขวด จึงได้ทำการบันทึกประวัติของเยาวชนเอาไว้พร้อมเชิญตัวผู้ปกครองมาว่ากล่าวตักเตือนก่อนที่จะปล่อยตัวไป โดยนายณรงค์คิดอ่านในอำเภอแม่สายกล่าวว่าปัญหาของการมั่วสุมของเยาวชนของเด็กแว้นแต่งรถซิ่งท่อไอเสียเสียงดังต้องบูรณาการการทำงานร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนที่มีหน้าที่ในการป้องปรามไม่ลดน้อยลงไปในเมืองชายแดนแม่สาย พร้อมแจ้งเตือนผู้ปกครองของเยาวชนและผู้บริหารสถานศึกษาให้ช่วยกันสอดส่องดูแลปัญหาเหล่านี้ที่จะได้ช่วยกันแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ พร้อมสั่งการให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านชรบในพื้นที่8ตำบล ตั้งจุดตรวจจุดสกัดเข้มและแจ้งเตือนร้านซ่อมรถแต่งรถในชุมชนเพื่อลดปัญหาด้วย ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน เกิดเหตุไฟไหม้โกดังอัดฟางก้อนซึ่งได้ใช้รถดับเพลิงกว่าหลายสิบคันกว่าจะระดมไฟให้สงบลงใช้เวลาข้ามคืนข้ามวันเสียหายประมาณล้านกว่าบาท โดยตำรวจภูธรเมืองอุทัยธานีพร้อมกับรถดับเพลิงเข้าระงับเหตุเพลิงไหม้โกดังอัดฟางก้อนของนายไพโรจน์ชูตระกูลหมู่ที่ 2 ตำบลเนินเหล็กอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีโดยมีรถดับเพลิงหลายสิบคันแต่ก็ยังไม่สามารถควบคุมได้ต้องใช้เวลาข้ามวันข้ามคืนกว่าเพลิงจะสงบลงอย่างไรก็ตามต้องรอเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบหาสาเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้อย่างละเอียดอีกครั้ง ด้านนายไพโรจน์ชูตระกูลเจ้าของโกดังฟางอัดก้อนซึ่งอยู่ในอาการโศกเศร้าเพราะตนเองและครอบครัวรักโกดังแห่งนี้มากเนื่องจากเป็นต้นทุนของแม่ที่สร้างไว้ให้กับลูกๆพร้อมกับขอบคุณหน่วยงานหลายหน่วยงานที่เข้าไปช่วยเหลือต่อจากนี้ต้องใช้เวลาในการซ่อมแซมโกดังเพื่อกลับมาใช้งานได้ สำเนาทองศรีรายงาน นายบริยานบุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารเป็นประธานในพิธีมอบทุนสนับสนุนการศึกษามูลนิธิคุณพุ่มในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันธวดีเพื่อสนับสนุนการพัฒนาเด็กและเยาวชนผู้พิการให้ตรงตามความจำเป็นเฉพาะบุคคลนั้นในปีการศึกษา 2566 ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมุกดาหารโดยมีนางวัชรพรสิงห์แก้วผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมุกดาหาร หัวหน้าส่วนราชการคณะกรรมการเหล่ากาชาดคณะครูนักเรียนผู้ปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงาน พิธีมอบทุนดังกล่าวจัดขึ้นด้วยพระเมตตาในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีที่ทรงห่วงใยต่อเด็กเยาวชนพิการผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้ทางสังคมจึงทรงมีพระมหากรุณาธิคุณประทานทุนมูลนิธิคุณพุ่มเพื่อสนับสนุนการพัฒนาเด็กและเยาวชนพิการให้ตรงกับความจำเป็นเฉพาะบุคคลโดยในปีนี้ทางศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมุกดาหารได้รับทุนจำนวน103ทุนมูลค่า 515,000 บาทโดยได้พิจารณาจัดสรรให้กับเด็กพิการประเภทต่างๆประกอบด้วยบุคคลออทิสติกจำนวน38คนบุคคลพิการซ้อนจำนวน35คน บุคคลที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาจำนวน14คน และบุคคลที่มีความบกพร่องทางร่างกายหรือการเคลื่อนไหวหรือสุขภาพจำนวน16คน เพื่อให้พ่อแม่ผู้ปกครองสามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดให้กับบุตรหลานที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษตามพระประสงค์ขององค์ประธานมูลนิธิคุณพุ่ม เพื่อให้ผู้ที่ได้รับทุนสามารถช่วยเหลือตนเองและใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุข ไกรสมุทรนามโพไซรายงาน นายเหลียวจิงชื่ออุปทูตที่ปรึกษาฝ่ายชาวจีนพ้นทะเลประจำประเทศไทย ประธานเปิดศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนจันทบุรีและพิธีสักการะองค์ท่านขงจื้อนักปราชญ์ของประเทศจีนในโอกาสครบรอบ 77 ปีโรงเรียนตังเอง โดยมีนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนายเซ้งปิยธรรมวุฒิคุณนายกสมาคมตังเซ็งสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรีพร้อมคณะทำงานการดำเนินงานให้การต้อนรับ สำหรับศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนจันทบุรีตั้งอยู่ใจกลางเมืองจันทบุรี เริ่มก่อตั้งเมื่อปี 2563 และแล้วเสร็จในปี 2565 และมีการเปิดอย่างเป็นทางการในวันนี้ ในช่วงระหว่างการเตรียมการได้รับความร่วมมือจากสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรีโรงเรียนตังเองที่ได้ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจและยังได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยงานประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรีทุกภาคส่วนในการช่วยเหลือจัดตั้งศูนย์แห่งนี้ขึ้นมาโดยมีลักษณะเป็นอาคาร4ชั้นประกอบด้วยชั้นที่1เป็นศูนย์บริการประชาชนและเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านศิลปวัฒนธรรมจีนโดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยชั้นที่2เป็นสถานที่จัดนิทรรศการประวัติความเป็นมาของชาวจีนโพ้นทะเลและเป็นการเรียนรู้ประวัติศาสตร์จีนชั้นที่3และชั้นที่4เป็นศูนย์ฝึกอบรมภาษาจีนเพื่อการศึกษาและอาชีพโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้ภาษาจีนการสืบสานอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมและประเพณีจีน เพื่อใช้เป็นสถานที่บริการชุมชนเกี่ยวกับข้อมูลความรู้ภาษาจีนให้คำแนะนำด้านการศึกษาการค้าขายการท่องเที่ยวซึ่งสามารถนำความรู้ทักษะการเขียนการสื่อสารไปพัฒนาสู่อาชีพที่ยั่งยืนเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีของคนในชุมชนทั้งชาวไทยและชาวจีน จรัญ บรรยงเสนา รายงาน